ศรีสะเกษเดินหน้าขจัดจน แก้ปัญหาความขัดสน มอบชุดลูกเสือเนตรนารี แก่เด็กนักเรียนครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP จำนวน หกสิบเจ็ด ราย ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานโคปุระ เกาะกลางน้ำ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธี มอบชุดลูกเสือเนตรนารีจังหวัดศรีสะเกษ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในงานศรีสะเกษพร้อมใจ นุ่งผ้าไทยใส่บาตร ทำความดีวิถีพอเพียง จังหวัดศรีสะเกษได้จัดทำโครงการกองทุนขจัดความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อขยายโอกาสให้ทุกภาคส่วน ช่วยเหลือครัวเรือนผู้ยากไร้ หรือครัวเรือนยากจนที่ตกเกณฑ์ TPMAP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดศรีสะเกษ ทั้ง ห้า มิติ และจัดกิจกรรมส่งมอบความช่วยเหลือ และสนับสนุนชุดลูกเสือเนตรนารีแก่เด็กนักเรียน ในครัวเรือนยากจนเป้าหมาย TPMAP ตกเกณฑ์มิติรายได้ จำนวน หกสิบเจ็ด ราย เป็นคู่บุญแก้จน ในการดูแลซึ่งกันและกัน จากผู้มีจิตศรัทธา จากภาคีเครือข่ายการพัฒนาทุกภาคส่วน ในการสนับสนุนชุดลูกเสือเนตรนารี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวน เก้าหมื่นสามพัน บาท ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำของประชาชน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และให้สมดังคำว่า อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ
จังหวัดเองก็มา มองที่ทำยังไงเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวที่เราพุ่งเป้าในการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการหรือ TPMAP ซึ่งได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยเป็นนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ส่งมาที่จังหวัดนะครับเราก็บูรณาการกันทุกภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคเอกชนรวมทั้ง กองทุนต่างๆยกตัวอย่างเช่นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือเครือข่ายเยาวชน ที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็มีการ บริจาคด้วยความเต็มอกเต็มใจนะฮะในการที่จะสนับสนุนให้ เด็กนั้นมีความมั่นอกมั่นใจขึ้นในการที่จะไปเล่าเรียนโดยวิชาการ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของลูกเสือนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราก็ได้มีการเชิญชวนแล้วก็มีผู้มาบริจาคนะครับแล้วก็เราก็ได้ ชุดลูกเสือเนตรนารี ชุดกาชาดนะครับมามอบให้กับเด็กๆณเบื้องต้นนี่หกสิบเจ็ดคนนะครับสำหรับลูกๆของพวกเราที่เขาจะได้ ชุดดังกล่าวนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็เป็นที่ รับรู้ว่าชุดลูกเสือหรือชุดเนตรนารีหรือชุด ยุวกาชาดต่างๆเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าสิ่งนี้บ่งบอกถึงความเสียสละนะฮะความมีวินัยสำคัญก็คือความมีวินัยนะครับในการที่จะเอาอุดมการณ์ลูกเสืออุดมการณ์ยุวกาชาดต่างๆหรือเนตรนารีต่างๆมาใช้ในการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนซึ่งจะเป็นการ เสริมมูลค่าเสริมคุณค่าให้กับลูกๆเด็กๆเยาวชนของพวกเรานะครับนั้นในส่วนนี้จังหวัดศรีสะเกษก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นการเติมพลังใจให้กับครอบครัวนะครับรวมทั้งเป็นขวัญกำลังใจให้กำลังใจให้กับ ลูกๆนักเรียนของพวกเรานะครับได้มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือการแต่งกายที่มีความสมบูรณ์พร้อมในการที่จะ ตั้งใจเล่าเรียนนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งซึ่งเป็นแรงที่พวกเราได้ร่วมกันทำครับ